เหล็กลากรถทรงเอครับ มีในสต็อกนะ ตอนนี้ช่างบี้ระดมทุนนะ ทำสต็อกไว้แบบนี้นะครับ standard เลยหน้าร้านนะ 3,500โอนเนี่ยส่งฟรี เราบอกเลยว่าโอนส่งฟรีเหล็กลากรถทรงเอนะ ประโยชน์ของมันนะ คือลากรถเสียลากรถ โดยไม่ต้องใช้คนจับพวงมาลัยรถคันหลังนะ ประโยชน์สูงสุดนะ เวลาท่านไปลากรถหรือไปเป็นพ่อค้ารถไปซื้อรถซื้อลาเนี่ย ไม่ต้องเอาใครไปเลย ไปคนเดียวไปลากกลับมา ลากกลับมาเป็นทรงเอนะ ไปยึดแล้วลากได้เลย ไม่ต้องใช้คนประคองพวงมาลัยรถคันหลัง ตัวนี้ก็ หูลากจูง ถ้ายังไม่มีหูลากจูงก็สั่งแบบนี้ได้นะ เป็นแพ็คคู่ก็ตัวเนี้ย4,500หน้าร้าน ทรง A 3,500หน้าร้าน แบบคานตรงก็มี แบบตัวประหยัดก็มี แบบตัวสวยเป็นหัวบอลสองชั้นก็มี มีหลายแบบเข้ามาดู ขอดูรูปกันได้รถท่านรุ่นไหนนะ เข้ามาดูได้เลย เดี๋ยวเราจะผลิตให้ เหล็กลากรถทรงเอนะ ได้ประโยชน์สูงสุดนะ จะเสียเงินซื้อเพียงครั้งเดียวนะเราบอกเลย ใช้ได้ยาวๆเหล็กหนา ดูนะหนา 6 มิลลิเมตรเป็นแป๊บสติม เราก็โฆษณาสินค้าจังเลย <laughs> เอาได้ประโยชน์สูงสุดครับ ดีกว่าไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์กินนะครับ